มาถึงละครหุ่นพยนต์เลยค่ะมาเริ่มทำผีอีกแล้ว
ก็ ปกติจะกำกับแต่หนังผีใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งเนี้ยจะเป็นการกำกับหนังผีน่ากลัวเพราะที่ผ่านมาอย่างพี่นาคเนี้ยมันก็จะเป็นหนังผีตลกใช่ไหมครับแต่ครั้งเนี้ยเป็นหนังผีที่เรื่องเน้นเรื่องบรรยากาศแล้วความน่ากลัวโดยตรงเลย เป็นการ change ตัวเองเลยอะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะทำ จากสไตล์น่ากลัวลองทำ
ได้แรงบันดาลใจยังไงคะในความน่ากลัว
อ๋อได้แรงบันดาลใจมาจาก location เลยครับเพราะว่า <laughs> อันนี้ผมใช้คุณแล้วเซตลอดเวลาใช่ครับเป็นไปเจอ location หนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอุ๊ยโลนี้แบบเจ๋งอ่ะน่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคิดมันเป็นพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย แต่ location น่ากลัวมากครับน่ากลัวจริงๆเด็กๆ confirm มา
Confirm ครับ confirm
เนื้อเรื่องค่อนข้างจะเป็นแนวสยองขวัญเนาะ
ใช่ครับก็จะเป็นแนวสยองขวัญเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเดินทางไปยังเกาะเกาะหนึ่งซึ่งมีวัฒนธรรมเรื่องของการทำหุ่นพยนต์อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ไปเจอ เด็กหนุ่มนั้นก็คือไทม์ก็คือภูวินที่เดินทางไปเพื่อจะไปเจอตัวละครอื่นๆก็ไปเจอเต้ก็คืออาร์ฟอะไรเงี้ยเจอพี่เจตก็คือพี่นิกอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นบนเกาะ
เป็นไงคะได้ร่วมงานกับน้อง
โอ้ยโอเคครับสนุกครับ <laughs> เพราะจริงๆจริงๆอันดับแรกคือตอนแรกในการที่เราทำบทมาแล้วอะครับคือพอเราหาตัวละครอ่ะคืออันนี้คือผมแบบผมเป็น FC เขาอยู่แล้วคือชอบชื่นชอบทั้งภูวินแล้วก็อาร์อยู่แล้ว นะครับในส่วนตัวชื่นชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรามองว่าเออน้องน้องเหมาะกับที่จะเป็นตัวละครของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองให้น้องมา cast ดูแล้วก็ได้อย่างที่เราต้องการ ครับส่วนกับนิกนี่คือเราเคยเจอกันมารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่เล่นหนังเรื่องแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ผมกำกับจริงๆนิกเคยเป็นพระเอกผมหนังเรื่องแรก แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันจนมาครั้งนี้คือก็จะเล่นแบบเต็มๆเรื่องนึงอะไรประมาณนี้ สำหรับนักแสดงคือ happy ครับมีความสุขมากที่ได้น้องๆมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับรวมทั้งแบงค์ด้วยเอมมี่ด้วยแล้วก็เตด้วย
ๆถามถึง character ของแต่ละคนหน่อยค่ะ
ฮะอะไรนะครับ
character แต่ละคน
character แต่ละคนเริ่มจาก
เริ่มจากที่นิก
ผมใช่ไหมฮะ
เป็นยังไง
ก็รับบทเป็นเจดครับผมก็เป็น หลานเจ้าอาวาส
เป็นช่างปั้นหุ่น
ไม่
อ๋อ โอเคครับได้
ก็รับบทเป็นเจดนะก็เป็นหลานเจ้าอาวาสนะแล้วก็เป็นช่างปั้นหุ่นประจำหมู่บ้าน
ค่ะรับบทเป็นมีนานะคะเป็น นางเอกของเรื่องเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> ค่ะเป็นหญิงสาวยากจนค่ะก็มีเป็นพี่สาวของเนนบีค่ะ
ครับผมก็แบงค์นะครับแบงค์รับบทเป็นเนนคุณครับผมก็ character เป็นคือเนนคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ห้าวๆนักเลงนักเลงอะครับ แล้วก็ได้เข้ามาบวชเรียนตอนที่พระอานนท์เขาเข้ามารักษาการแทนเจ้าอาวาสครับ อ๋อ
ครับผมก็เซนนะครับรับบทเป็นเนนจ่ายครับก็เป็นลูกน้องเนนคุณครับผมในเรื่องก็จะแบบ หัวอ่อนหน่อยครับเป็นคนขี้กลัวครับเน้นเอาตัวรอดครับอยู่กับคนที่แข็งแกร่งครับผม
อ่าได้ ก็รับบทเป็นเต้ครับผมก็เต้เป็น เด็กวัดนี่แหละถูกเก็บมาเลี้ยงโดยหลวงตาเนาะก็ เป็นเอาเป็นว่าช่วยงานวัดทุกอย่างเลยจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้
ครับผมส่วนผมรับบทเป็นไทม์ครับซึ่ง จริงๆแล้วเลยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ว่าไทม์เนี่ยไปตามหาพี่ชายตัวเองที่เกาะแห่งนี้ครับเพราะว่าพี่ชายบวชอยู่ที่เกาะนี้ซึ่งพอไปถึงเกาะแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเต็มไปหมด่
ก็ ใช
นะครับผม
ประมาณนี้
เรื่องนี้ความน่ากลัวให้เท่าไหร่คะ
โอ้อันนี้คือให้ เต็ม10เต็มร้อยเลยฮะคือผมรัดเต็มที่เลยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าผมถือว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องน่ากลัวเรื่องแรกของผมแล้วผมก็อยากทำมันให้ออกมาดีที่สุดประกอบกับ location ที่ผมได้กับนักแสดงที่ผมได้คือทุกคนทุ่มกันแบบสุดพลังครับให้ออกมาให้น่ากลัวที่สุดให้เป็นหนังสยองขวัญที่แบบคนดูชอบมี jump scare แน่นอนตกใจแน่นอนกลัวแน่นอนครับผม
คาดหวังมากแค่ไหนคะ
ก็หวังสุดๆนะในฐานะคนทำหนังเราก็หวังว่าเราอยากทำหนังไทยเรื่องนึงดีๆสักเรื่องนึงแล้วเราก็ยังหวังว่าคนดูจะให้การตอบรับอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญในฐานะผู้กำกับเราก็ เป็นนักแสดงที่เขามาเล่นให้หรืออะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วที่เขาให้ไว้ใจให้เรากำกับอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ประชาชนได้ดูหนังดีๆอีกสักเรื่องนึงประมาณเนี้ย
ขอฝาก นักแสดงฝากผลงาน
ใช่นะครับ
ฝากผลงาน
อ๋อโอเคก็ฝากผลงานหน่อย
<laughs> แล้วก็ฝากเรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่นอกจากผู้กำกับแล้วทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากๆ การเวิร์กช็อปก็คือเข้มข้นมาก แล้วก็บอกเลยว่าถ้าทุกคนได้เห็นเบื้องหลังของการเวิร์กช็อปอะทุกคนจะเข้าใจเลยว่าทุกคนแบบทุ่มเต็มที่จริงๆครับผมก็อยากให้ทุกคนอดใจรอหน่อยนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหุ่นพยนต์รับรองว่า สุดๆแน่นอนสุดๆแน่นอน
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่า
แต่ทีนี้เรา ออกไม่ได้ไง
อ่า
แต่จริงๆมันทุกตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนมีเซอร์ไพรส์ให้คนดูแน่นอนครับแต่ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับผม ใช่ครับเมื่อกี้เขารวมนักแสดงบีฟครับว่าให้พูดได้แค่นี้ครับ
<laughs> เราเลยแบบว่าขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ character ที่ลึกไปกว่านี้ของแต่ละคนแต่รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนครับแล้วก็เป็นการทำงานที่สำหรับน้องๆคือเวิร์กช็อปกันหนักมากๆจริงๆกับ character ที่น้องๆได้รับไปครับผมยังไงฝากด้วยนะครับหุ่นพยนต์ครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับผม